ลงเว็บลงเว็บ
นี่ครับวันนี้คิดว่าได้เล่นไหม
ได้ครับพี่สองชั่วโมงได้เล่น
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงด้วยกันครับพี่ เอาถ่ายวิดีโอพี่
ถ่ายวิดีโอเสียเลยนะ
นะ
พูดได้ดีนะพูดเพราะพูดให้หล่อ
ครับครับพี่ครับพี่ขอโทษครับพี่วันวันนี้
อะไรอะไรนะครับอะไรนะครับ
ก็ไม่ทนไง
วันนี้พี่เขาจะกี่ประตู
พี่ พี่เก็บกดนะครับ
เก็บกดโอเคโอเคครับพี่เดี๋ยว
ชมกองเชียร์ก่อนชมกองเชียร์ก่อนโอ้โห
เบลเล่เลย
เคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหว
พี่ส่งอะไรมาไม่รู้
นี่ครับหัวหน้าทีมโอ้โห
ลูกน้องทีมครับ
ต้องบอกลูกน้องลูกทีมเล่นเบาๆหน่อยนะครับครั้งที่แล้วหักไปสอง
ของของพี่อ่ะหนักกว่า
หนักอะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าไปเตะมือนายประตูผมวันนี้กระโดดกลางอากาศเลยอ่ะ
อืม
ขอเปลี่ยนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปบอก ให้ให้ให้เบากว่าเดิมหน่อย
ใช่ใช่ครับแต่แต่เห็นว่าวันนี้ท่านหัวหน้าบอกว่าโดนแบนไปแล้วอ่ะ
ครับ อ๋อ โอ้โหสุดยอดสุดยอด สู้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  เฮ้ย โอ้โห ตามไปตามไปจับตามไปจับ เป็นไงครับลูกนี้
ผมพลาดไป
ตั้งใจครับ
ไม่
ไม่ยังไงผมเป็นคุณเล็งเลยอ่ะ อ๋อนี่อ่ะแผนที่แผนที่คุณวางไว้
ใช่
คุณเล่นเงี้ย
คุณอย่า